สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคย ณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ตามที่ท่านผู้ฟังได้ขอมา อาจารย์คงจะขอพาท่านผู้ฟังย้อนกลับไปในอดีต เพื่อไปพิจารณาถึงคดีความคดีหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงคดีฆาตกรรมธรรมดา หากแต่เป็นคดีที่ถูกจัดว่า แปลก ลึกลับ และยังคงเป็นปริศนาที่ดำมืดที่สุดคดีหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ยุคใหม่ เป็นคดีที่ไม่ได้มีฆาตกรที่ชัดเจน ไม่ได้มีอาวุธสังหาร แต่กลับเป็นการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ของบุรุษชาวต่างชาติผู้หนึ่งที่โด่งดังไปทั่วโลก เรื่องราวนี้คือปริศนาการหายตัวไปของจิม ทอมป์สัน ราชาไหมไทย ครับ ท่านผู้ฟังครับ หากจะกล่าวถึงชื่อของจิม ทอมป์สัน คนรุ่นปัจจุบันอาจจะนึกถึงร้านค้าผ้าไหมไทย อันหรูหราสวยงาม หรือพิพิธภัณฑ์เรือนไทยอันงดงามที่ตั้งอยู่ริมคลองแสนแสบ แต่ในอดีตนั้น ท่านผู้นี้คือบุรุษชาวอเมริกันผู้ยิ่งใหญ่ ว่ากันว่าท่านเคยเป็นถึงสายลับของหน่วย โอ เอส เอส ซึ่งเป็นหน่วยงานก่อนที่จะมาเป็น ซี ไอ เอ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แต่สิ่งที่ทำให้ท่านกลายเป็นตำนานที่คนไทยต้องจดจำก็คือ ท่านเป็นผู้ที่หลงไหลในความงดงามของผ้าไหมไทยอย่างสุดหัวใจ ในยุคสมัยนั้น อุตสาหกรรมผ้าไหมไทยกำลังจะสูญหายไปตามกาลเวลา แต่จิม ทอมป์สันท่านนี้เองครับ ที่ได้เข้ามาพลิกฟื้นนำเอาภูมิปัญญาของชาวบ้านมาผสมผสานกับการออกแบบที่ทันสมัย จนทำให้ผ้าไหมไทยกลับมามีชีวิตและโด่งดังไปไกลจนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ท่านจึงเปรียบเสมือนผู้มีพระคุณอย่างสูงต่อวงการผ้าไหมไทยเลยทีเดียว เรื่องราวอันเป็นปริศนานี้ได้บังเกิดขึ้นในวันหยุดเทศกาลอีสเตอร์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ ในขณะนั้นจิม ทอมป์สันท่านมีอายุได้ หกสิบเอ็ด ปี ท่านได้เดินทางไปพักผ่อนกับมิตรสหาย ณ บังกะโลแห่งหนึ่ง ชื่อว่า Moonlight Cottage ซึ่งตั้งอยู่บนคาเมรอนไฮแลนด์ในประเทศมาเลเซีย สถานที่แห่งนี้เป็นที่ราบสูง อากาศเย็นสบาย แต่ก็ถูกห้อมล้อมไปด้วยป่าดงดิบอันรกทึบและลึกลับ ในบ่ายวันนั้น หลังจากที่ทุกคนรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ และแยกย้ายกันไปพักผ่อน จิม ทอมป์สันก็ได้บอกกับเพื่อนๆของเขาว่า เขาจะขอตัวออกไปเดินเล่นสักครู่ ท่านผู้ฟังครับ นั่นคือคำพูดสุดท้าย และคือภาพสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นท่านในฐานะมนุษย์ผู้มีลมหายใจ ท่านเดินออกจากบังกะโลไป โดยสวมเพียงเสื้อเชิ้ต กางเกงขาสั้นและรองเท้าธรรมดา ไม่ได้นำสิ่งใดติดตัวไปเลย ไม่มียาประจำตัว ไม่มีแม้แต่บุหรี่ที่ท่านติดมาก ท่านเดินหายเข้าไปในแนวป่าที่อยู่ใกล้ๆที่พัก เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงเย็นค่ำ จิม ทอมป์สันก็ยังไม่กลับมา เพื่อนๆเริ่มใจไม่ดี จึงได้ออกตามหาและแจ้งเจ้าหน้าที่ และนั่นคือ จุดเริ่มต้นของการค้นหาครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ของมาเลเซีย มีการระดมกำลังคนนับร้อยนับพัน ทั้งตำรวจ ทหาร กองกำลังพิเศษ อาสาสมัคร แม้กระทั่งชนเผ่าพื้นเมืองผู้ชำนาญป่า ถูกส่งเข้าไปพลิกแผ่นดินค้นหาในป่าคาเมรอนไฮแลนด์ การค้นหาดำเนินไปอย่างยาวนานนับสัปดาห์ แต่สิ่งที่แปลกและลึกลับที่สุดก็คือ พวกเขาไม่พบอะไรเลย ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ไม่พบรอยเลือด ไม่พบรอยเท้าที่ชัดเจน ไม่พบแม้แต่เศษผ้าชิ้นเล็กๆ จากเสื้อผ้าของท่าน มันราวกับว่า จิม ทอมป์สัน ราชาไหมไทยผู้นี้ได้อันตรธานหายไปในอากาศธาตุ หายไปในพริบตา ราวกับมีบางสิ่งบางอย่าง ได้ลบร่องรอยของท่านไปจนหมดสิ้น นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ได้เกิดทฤษฎีต่างๆ นานาขึ้นมามากมาย เพื่อพยายามจะไขปริศนาอันดำมืดนี้ ทฤษฎีแรกคือการเกิดอุบัติเหตุ บ้างก็ว่าท่านอาจจะเดินหลงป่า แล้วพลัดตกเหวลึก หรือถูกสัตว์ร้าย เช่นเสือ ทำร้าย แต่ทฤษฎีนี้ก็ดูจะอ่อน เพราะเหตุใดจึงไม่พบร่าง หรือร่องรอยใด ๆ เลยแม้แต่น้อย การค้นหาที่ละเอียดถึงเพียงนั้น ไม่น่าจะพลาดศพของมนุษย์ไปได้ ทฤษฎีที่สองคือ การถูกลักพาตัวหรือการฆาตกรรม ทฤษฎีนี้เป็นที่พูดถึงกันมาก ด้วยอดีตของท่านที่เป็นสายลับ บ้างก็ว่าท่านอาจจะถูกศัตรูเก่าตามมาล้างแค้น หรือบ้างก็ว่าท่านอาจจะถูกลักพาตัวไปโดยขบวนการค้ายาเสพติด หรือแม้แต่คู่แข่งทางบ้านไหม แต่ก็เช่นเคยครับ ไม่มีหลักฐาน ไม่มีร่องรอย และไม่มีการเรียกค่าไถ่ใด ๆ ทั้งสิ้น ทฤษฎีที่ สาม คือ การจัดฉาก บางคนก็คิดไปไกลถึงขนาดว่า ท่านอาจจะจัดฉากการหายตัวไปของตนเอง เพื่อหลบหนีไปใช้ชีวิตใหม่อย่างสงบ แต่ก็ไม่มีเหตุผลใดมารองรับว่าเหตุใดมหาเศรษฐีผู้มีทุกอย่างพร้อมเช่นท่าน จะต้องทำเช่นนั้น และทฤษฎีสุดท้ายซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือเหตุผล ท่านผู้ฟังครับ ในพื้นที่ป่าดงดิบอันลี้ลับเช่นนั้น ก็ย่อมมีความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ชาวบ้านและคนทรงเจ้าในพื้นที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การหายตัวไปของท่านนั้น ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ หากแต่เป็นเพราะท่านอาจจะไปล่วงเกินเจ้าป่าเจ้าเขา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในป่านั้น โดยไม่ตั้งใจ จึงถูกบังตา หรือถูกนำตัวไปยังภพภูมิอื่นเสียแล้ว นี่แหละครับท่านผู้ฟัง คือคดีปริศนาการหายตัวไปของจิม ทอมป์สัน เป็นคดีที่แปลก เพราะมันคือคดีที่ไร้ซึ่งคำตอบ คดีที่ปิดไม่ลง แม้เวลาจะล่วงเลยมานานกว่า ห้าสิบ ปี แต่ปริศนานี้ก็ยังคงถูกปิดตาย ซ่อนเร้นอยู่ในป่าลึกแห่งคาเมรอนไฮแลนด์ รอคอยวันที่จะถูกเปิดเผย หรืออาจจะถูกปิดผนึกไปตลอดกาล เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า โลกของเรานั้นยังมีเรื่องราวลี้ลับอีกมากมายที่ปัญญาของมนุษย์เรายังอาจจะก้าวไปไม่ถึง ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน และบางครั้ง ความจริงก็อาจจะแปลกประหลาดยิ่งกว่านิยายที่เราแต่งขึ้นมาซะอีก สำหรับวันนี้อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ